พี่ออสมาอยู่นี่เอง
อากาศดีจังเลยนะครับ เออ คุณโรสครับ วันนี้คุณโรสว่างไหมครับ
ว่างค่ะ
งั้นดีเลยครับ ผมอยากให้คุณโรสเนี่ยเป็นไกด์ช่วยพาผมเที่ยวรอบๆทุ่งบางเพลงหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิคะ งั้นเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะคะ เพราะว่าบางที่เนี่ยรถเข้าไม่ถึงค่ะ
แต่ ถ้าได้เข้าไปนั่งในหัวใจคุณโรสได้ก็ยิ่งดีนะครับ
เอ่อ พี่ออสหมายความว่าอะไรอะคะ
อ๋อ <laughs> เปล่านะครับพอดี ผมหมายถึง หมายถึงท่อนเพลงนะครับผมเพิ่งแต่งได้เมื่อกี้ครับประมาณว่าอยากนั่งมอเตอร์ไซค์อยากเข้าไปนั่งในหัวใจเธออะไรประมาณนี้ครับอย่าถือสาอะไรครับ ไปกันดีกว่าครับ
ค่ะ
เดี๋ยวค่ะ หนูแดงไปด้วยค่ะ
หนูแดงพี่นั่งมอเตอร์ไซค์ไปนะจะซ้อนสามได้ยังไง
ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะพี่ออส
ดื้อจริงๆเลยนะเราเนี่ยฮะบอกว่านั่งไป
สวัสดีครับ
มาทำไมเนี่ย
หลวงตาเนี่ยให้เอาใบอนุโมทนาบุญเนี่ยมาให้ผู้ใหญ่ณรงค์นะครับ นี่ครับ
ขอบใจจ้ะ
ครับ
เออโทนนายมาก็ดีแล้ว พอดีหนูแดงเนี่ยเขาอยากไปเที่ยว นายช่วยพาหนูแดงเนี่ยไปเที่ยวที่ไกลๆทีนะ
แต่หนูแดงไม่ได้อยากไปกับนายนี่นะคะ หนูแดงอยากไปกับพี่ออสอะ
เฮ้ยนี่หนูแดง พี่
ก็หนูแดงบอกพี่ออสไปแล้วอะคะ
พี่บอกไปไม่ได้ไงพี่ต้องการสถานที่สวยๆเพื่อสร้างบรรยากาศในการแต่งเพลงจะทำงาน
แล้วไปแป๊บเดียวเองอะ
โทน
พี่ออสพี่ออสอย่าทำอย่างนี้ดิพี่ออส
ฝากน้องฉันด้วยนะพาไปเที่ยวด้วยเชิญครับคุณรถเชิญครับเชิญนะครับ
พี่ออสทำอะไรเนี่ยไม่เอาพี่ออสพี่ออสพาหนูแดงไปด้วยสิ
นี่คุณนี่คุณ
นายมันแย่จริงเลยนะพวกฉวยโอกาสอะไรไงฮะ
เฮ้ย ผมไม่ทำอะไรเลยนะคุณ
ก็เห็นอยู่ตามตาเมื่อกี้เนี่ย ไหวจริงเลย
อะไร
คนอย่างนายนี่มันแย่ที่สุดเลยรู้ตัวไหมเนี่ย
ครับ
<laughs>
ตามฉันมาทำไม
ฮะ ผมไม่ได้ตาม นี่มันถนนสาธารณะ ใครเดินก็ได้
ถ้าอย่างนั้นนะนายก็ต้องไปหาทางเดินทางอื่นที่ไม่ใช่ทางนี้เพราะว่าฉันไม่อยากเดินทางเดียวกันกับนาย
อ้าวนี่คุณ ทำไมผมไม่เชื่อคุณด้วยฮะฮะ อย่าประสาท
นายว่าฉันประสาทเหรอ
ใช่ นอกจากคุณจะเป็นประสาทแล้วนะคุณยังเป็นพวกอารมณ์รุนแรงขี้หงุดหงิดขี้เวียนขี้วีนขี้
หยุดเลยนะ ขนาดพ่อแม่ฉันยังไม่เคยด่าใครว่าฉันแบบนี้เลยอะนายเป็นใครกันมีสิทธิ์อะไรมาวิจารณ์ฉันฮะ นี่ นายทอนนายคิดว่าจะเดินหนีฉันแบบนี้ง่ายๆเหรอไอเด็กวัดกลับมาเลยนะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะฉันบอกให้หยุดนี่นายต้องขอโทษฉันเดี๋ยวนี้ ไม่หยุดใช่ไหม ไม่ขอโทษใช่ไหม ยอมหันมาแล้วเหรอ
เฮ้ คิดว่าฉลาดนะเหรอฮะ ที่เอารองเท้าปาใส่ผมแบบเนี้ยฮะ
เอารองเท้าฉันคืนมา โอ๊ย ฉันบอกให้เอาคืนมาดิ รองเท้าฉัน นายเป็นบ้าไปแล้วไงฮะนี่ทอนอุ๊ย ฝากไว้ก่อนเถอะ รองเท้า รองเท้าฉันอะ ตายแล้วทำไงดีอะ
เป็นกรรมหรือเวรจากขี่เก่งแล้วต้องมาขี่ควายเป็นกรรมหรือเวรจากขี่เก่งแล้วต้องมาขี่ควายคน
โอ๊ยตายแล้ว
อยากเป็นลมทำไมมาสนกับ
โอ๊ย หายไปทั้งเท้าเลยอะ
ขี่ควายเธอไม่พอใจขี่คอฉันไหมจะได้ไวหน่อย ขี่ควายเธอไม่พอใจขี่คอฉันไหมจะได้ไวหน่อย ประหยัดเงินหลายร้อยน้ำมันไม่ต้องเติมเลยลุยน้ำลุยโคลนเคยควายไม่เคยบ่นเลยสักครั้ง
ตายแล้ว ทำไมทำไมฉันแล้ว
เธอพูดโลเลไปเรื่อยฟังจนเมื่อยไม่ได้เรื่องสักอย่างเธอพูดโลเล
โอ๊ย นายทอนนะนายทอน จะเอาไม่ได้นะ
ไอ้คนหนูประสาทเลย
ไปเรื่อย ฟังจนเมื่อยไม่ได้เรื่องสักอย่างสมองใส่นุ่นหรือฟางความคิดไม่เป็นผู้นำรูปร่างก็ช่างดังดำอย่ามาต่อคำกับฉันเลยนะ
เท้าจ๋า
อยู่วัดฉันมีศีลธรรม ไม่ตามกระแสสังคม
อย่างฉันนี้นิยมไซเบอร์ไอทีนำหน้า
ไม่เป็นไร เย็นไหมหนูแดง
ฉันเรียนอโหสิกรรม
ฉันสวย
ตามคำสอนหลวงตา
ฉันสวย
ทายกจริงๆเลยนะ
สวดมนต์ภาวนาให้เป็นดอมมา
ที่นี่เป็นอ่างเก็บน้ำของทุ่งบางเพลงค่ะ เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของคนที่นี่เลยนะคะ
สวยมากเลยครับ
คะ
อ๋อ คือผมหมายถึง อ่างเก็บน้ำนะครับ สวยมากเลยครับ ผมว่าผมต้องแต่งเพลงดีๆได้หลายเพลงแน่เลยครับ
ชีวิตพี่ออสนี่น่าอิจฉาจังเลยนะคะ ได้อยู่กับเสียงเพลงทุกวันเลยอะ
คุณโรสครับ ชีวิตคุณโรสเนี่ยน่าอิจฉากับผมนะครับ คุณโรสดูสิครับ คุณโรสได้อยู่กับธรรมชาติที่สวยงาม สภาพอากาศก็บริสุทธิ์ด้วย แถมผู้คนที่เนี่ยก็ยังใจดีมีน้ำใจ เฮ้ยคุณโรสครับ ยังมีที่ที่สวยกว่านี้ไหมครับ
มีค่ะ ไปต่อกันเลยไหมคะ
ดีครับ
ไปค่ะ
มาเลยครับ
ไปค่ะ
ร้านข้าวแกงฝั่งนู้นนี่มันอร่อยจริงๆนะครับ ผมนี่ซัดไปสามจานเลย
ที่เจริญอาหารเนี่ย เพราะว่าข้าวแกงมันอร่อย หรือว่าอยากกินลูกเจ้าของร้านวะฮะ
แหมลูกพี่นี่ก็รู้ใจผมจริงๆนะครับ แอบคิดนิดนึง
เฮ้ย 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 เฮ้ยใครวะเฮ้ยใคร
โอ้โห
ไม่อยากตายตามใช่ไหม เฮ้ย ครับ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 
ขับแต่จอดจอดจอดเลย เร็ว จอดเลยจอดลงมาเลยลงมาเลย
go
ครับไป
เฮ้ย
ไป
นี่แก แกต้องการอะไรอ่ะ
ต้องการ
ฉันเป็นลูกชายอบตอำนาจนุ้ยใช่ครับ
เหรอเหรอ
แกต้องการอะไรฉันให้ได้หมดอ่ะ
มา
ขออย่างเดียวอย่าฆ่าฉันเลย
นักเลงเหรอ
เชื่อพ่อใหญ่เหรอ
เฮ้สิ่งที่ฉันอยากได้เนี่ยนี่แกสองคนเท่านั้นแหละที่ให้ฉันได้ใจป่ะมองหน้ามองหน้าไหนมองหน้าไหนมองหน้าไหน
ครับยอมแล้วครับ
อย่านะ ไปไปเลยเดินไปเลย
ครับ
เดินไปเลย
ไป
ใครวะ
เมื่อไหร่พี่แก่งกับพี่สังจะมาเนี่ย คิดสิ คิดสิไอ้มอสคิดให้ออก
คิดอะไรให้มอส
คิดว่าจะโกหกพี่โทยังไงดี
ไอ้มอส ไอ้มอส มอส นี่ไอ้มอส ทำไมเห็นหน้าฉันต้องทำหน้าเหมือนผีด้วยวะ
ก็พี่โทนมาอย่างเงียบๆอ่ะ
นี่มันน่าสงสัยตั้งแต่เช้าแล้วนะ ไอ้มอสแกรู้ใช่ไหมว่าไอ้เก่งไอ้สังไปไหนอะ
ว่าแล้วต้องถาม ฉันไม่รู้จริงๆ
ไอ้มอส นี่แกจะไม่รู้ได้ไงวะปกติพวกแกสามคนตัวติดอย่างตังเมอะ
ก็มอสอะอยากใช้ชีวิตส่วนตัวบ้างไรบ้าง
อยากใช้ชีวิตส่วนตัวบ้างอะไรบ้าง
อืมวันนี้อากาศหนาวจัง
ไอ้มอสนี่เลยอากาศหนาวจัง อันนี้เลย นี่ บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ ว่าพวกมันไปไหน
ฉันไม่รู้จริงๆอุ๊ย นึกได้แล้วยังทำการบ้านไม่เสร็จไปก่อนนะ
เฮ้ยไอ้ไอ้มอสไอ้มอส จะขยันอะไรขึ้นมาตอนนี้วะ มันต้องมีอะไรแน่ๆ